มึงขี่ใส่มือว่ามันสั่งห้าง ยกมือขึ้นกันนะยะบัดนี้เรากูที่เศร้ากินต้มอึ่งนั่นน่ะ
แน่คือจะพากินมาคอแรกนั่นเลยนี่
โอ้ย
โอ้อยู่ในขีอยู่ในนี่บ่เป็นอย่างโอ้โอ้ยอีหาต้ม
เมื่อคืนเรามันเสียไอเป็นเดือนนี่
เออ ไม่ด่ากินได้ปะ
มึงมาแต่สี่แยกโน้นท้องดีนี่
โอ้ยกูอยากซื้อเด้ส่งผืนนี่
คนนี่ยังจังพิการมาเนี่ย
อีสาง
คันกูว่าเห็นกูว่าเชื่อเลยว่าพิการ
สาง เป็นหยังคือว่าพิการ
ดากมันมีสองเพียง
บ้านแม่มึงที่มีปากแข็งเนี่ย
จะมาหาทวงเขา
กูว่าจะขอซื้อส่งมันอยู่
อันนี้ตัวแทนของบริษัทนะครับ
โอ้ยไม่กินเขา
ตัวแทนของบริษัทนะครับ ฟังให้ดี เอออีปอบเป็นขึ้นรถแก้แก่พี่ดีได้เนาะ
เอาคือวางสั่น
อุ้ยมาเบียดหน้าเบียดหลังจะได้
พูดนาพูดรัก
เขาเอาตุ่มอึ้งมาให้กินบางแรกกูอยากออกขึ้นแต่กูเห็นอีปอบเนี่ย
แล้วก็
เอามาร่วมเล่นเกมกันนะครับ เป็นเกมบอกใบ้ทายคำเอาผู้ใดจะเล่นก่อนมาขอตัวแทนคนละทีมละหนึ่งคน
มา
เสียสละโลดค่ะถ้าคุณพิจารณางงๆให้เล่นก้อนโลด
นะ โอ้ยทีมนี้เล่นก่อน
เสียสละให้เล่นก่อนทั้งนั้นมิตรนาปึกปึก
อ่ะ มามาบัตรเจริญมาก่อนเจ้ามา
ไปยายหมด
มากัน
จังใดจังข่าวว่าเมียผู้ใหญ่บ้านโง่
มึงว่าอีนี่คืออย่างเอา
อีนี่คือเตาโบราณนี่ล่ะ
สูเรียนก็ได้สูสองต่อสองแล้วกูปวด
ผู้ใดล่ะควักไว้ไว้อยู่ของกูเห็นเล็บมือกูว่ามันปลาหมึกเลย
มาถามว่าเงินพันขึ้นนั่นนั่นนั่น
เดี๋ยวว่าจังไหนวิ่งว่าแน่เอาหาขวบคนเดี๋ยวจะน้อยก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่นตลกแล้วเขาสิลงไปชักไข่ดอก
เอามา
อ่ะ
อ่า
ภายในสิบวินาที คนหนึ่งใบคนหนึ่งไทยนะครับ เกมเริ่มครับ
ไม่ยังแหลม
กูเรียนซะเด้อกูปวดจีกูไปจีก่อน
เอาเลยยายหมดยายหมด
เออ
สี่ขา
สี่ขา
เออ
อ่าคนเล่นไพ่
โอ้ยเห็นปะมันว่าถือสี่ขาไหม
สี่ขาเก้าอี้เก้าอี้ดิ
เออ โอ้ยเป็นสัตว์มีสี่ขา
อ่าขี่เกียม
ใหญ่ก็ขี่เกียม
ตุ๊กแก
ตัวดำๆมีสี่ขา
ตัวดำดำมีสี่ขา
เออ
อ๋อควาย
เจ้ามาด่าข่อยอย่างนี้
หมดเวลา
คันบ่นั่นก็ง่วงเนี่ย
เว้ยเจ้าเบิ้งแน่นอน
อุ้ยโอ้ยมึงคือบ่เห็ดง่วงให้กูจังสีแหน่
เฮ็ดจังซี่เจ้าก็ว่าแม่โคคือเก่าล่ะยาย
เอาสูนั่งอยู่นี่คือว่าพักกันเบิ่งเนี่ยเขาลักไฟอยู่นี่
รักไฟจะไหนหลานข่อยมาเบิ่งไฟไหมเนี่ยแม่
บ่
เอาทีมต่อไปครับ
ไปเบอร์กูมั่นใจแซ่บว่ามึงสลาด
บ่ตอบกันแล้วกันเล่นไพ่สีขาคนเล่นไพ่บัดละอยู่บ้านกูเล่นแต่ละหกขาพุ่นเด้อ
ไม่แหลม
อย่ามาย่อยๆกูเด้อ
ระวังเกมเริ่มครับ
วายง่ายนิดเดียวหนู
อีหลีติ
เออเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งในตัวคนเรา
ขึ้นต้น
คอควายฟังฟังฟังดำดำยาวยาวปลายแหลมแหลมมีขน
กูจักแล้วกูจักแล้ว
ตอบเลยป้าป้าตอบเลย
โอ้ยโอ้ยกูเคยอมอยู่
อ้าว ยาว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 มีขน
หมดเวลา
ค่อยค่อยอย่างเดียว
อีห่านี่เนาะ
เอา
ความคิดมึงอะเนาะ
ค่อยแม่
มึงก็เบิ่งได้เป็นหยังหั่นน่ะ
บ้านแมวผ้าอมคิว ที่หนองบัวแดง
ยาวา เชิญครับ
ไปได้หมดไปเอง
เอามึงเร็วๆมึงเอาดีๆนะเว้ยเฮ้ย
เอ้า มา
อืม
อุ้ยนี่แห้งหนาโง่
อ่า
เกมเริ่มครับ
อ๋อ ง่ายง่ายง่าย
ไงไง
มึงตอบให้ถูกนะ
อ่ะ
เดี๋ยวกูเฮ็ดให้มึงอ่าแบบนี้
เครื่องบินเครื่องบิน
เครื่องบินแม่มึงติ เอาไหม
เครื่องบินตก
เออแม่มึงแหละตายคนหนึ่งอยู่ในหันมันบ่แม่นเครื่องบินน้อยกว่าหันแล้ว
ไม่ยังล่ะ หน่อยก็นั่นนกนกนก
ถูกแล้วอ่าอ่านี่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 
นกหี
เออไม่ใช่เอาไหม
นกน้อยอุไรพร
โอ้ยมันไม่เกี่ยวนี่นี่นี่
นกไอ้นกอัน
อ่าอ่า
หมดเวลา
โอ้ยโอ้ยเนาะปอบกินซีนมึงมึงเบิ่งนู่นน่ะนกแต่แต่
มาแล้ว
นกแต่แต่
อันนี้มันหยัง
นก
อันนี้
แต่
อ่ะอันนี้
แต่
เออมึงคือว่าตอบนกแต่แต่
เจ้าก็ว่ามันมันมันนกแต่แต่เนาะเจ้าที่ไม่นี่คอยว่านกหี
อ่ะ ไทยบ้านหนองบัวแดงไปป่ะเนี่ย
อีหลอดอีหามึงมึงจะตอบนกหีให้เขาเด้อใครใครตอบบ่ว่านกบินความหี
มึงอย่ามาเย้ยกูเด้อ
เกมเริ่มครับ
อุ้ยหลอดเป็นอวัยวะในร่างกายของมนุษย์ขึ้นต้นด้วยต่อเต่า
ต่อเต่า
มีสองงีมแหล่ๆมีขนด้วยมีหูอยู่มองกลางขึ้นต้นด้วยต่อเต่ามีสองงีมแหล่ๆมีขนด้วยมีหูอยู่มองกลาง
มันตอบได้อยู่บ่
ตอบตอบได้
อยู่วัดอยู่ว่าสิ
ตอบเลย
เอออยู่วัดแท้
ตอบ
หมดเวลา
สมนำหนามึง
อีขี่ปึกเอ้ยมึงสิตอบหยังหลอด
แต่
มึงตอบหยังก่อนหลอด
แต่
โอ้ยแตกพอแตกแม่มึงสิมึงเบิ่งดูนั่นน่ะ
คันแม่นอาจารย์แม่นมันตอบถูกเด้อ
ยังไม่มีใครถูกเลยคุณยายสิบวินาทีนะครับเหลืออีกสุดท้ายแล้ว
เจ้าละ
มึงตั้งใจนะ
มา
โอเค
อีบ้านโน่นบาทมึงใช่ดีๆนะ
จะได้กับบ่ถือคือเก่าหลักซุปหน้าปึกปึกจังสั
ระวังเกมเริ่มครับ
ไทยบ้าน
โอ้ยข่อยคือตอบได้เลยหมด
อ่าอ่าชี้ชี้
บอ
อ่า
ข่อยบ่กล้าตอบ
เอาเอามือไทยทำไมเวลามันจะหมด
โอ้
ชี้เกาหูโอ้ยผ่านผ่านผ่าน
ย บอ
ถูกต้องคร
อ้าว
อุ้ยถึงวะ
ว้าย กำนันพรณรงค์จ๋าเมียทำได้แล้วนะ
โอ้ย
ดีใจสำหรับคนที่ชนะนะครับ ไม่ต้องเสียใจสำหรับคนที่แพ้นะครับ เรามีของสมน้ำหน้าให้คุณนะครับ
อ่ะ สมนาสมนา
สมนาคุณเป็นหม้อรุ่นใหม่ที่เราสั่งจากต่างประเทศมาเลย
ปาด
ของกระโลกเครื่องมากครับ สามารถ
โอ้ยดีใจดีใจ
หุงตุ๋นต้มนึ่งได้
ดีใจดีใจ
อเนกประสงค์เอามาลามา
แพ้ก็ดีใจได้ของไม่ไม่ไม่นอก
นั่นเป็นหม้อรุ่นใหม่ครับ หุงอุ่นตุ้มต้มนึ่งอยู่ในนี่เหมือนเลย
โอ้ย ได้ของเมืองนอกพร้อม
เออ
อ่ะใส่หลัก
มามา
มหนึ่งพะนะ
ฮอตอีหยังก่อนอีหยัง
ห่วยห่วยห่วย
เออเออ
ดังให้พ่อมึงจะ
มอดมอด
มอด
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 มอด มอด
ไม่ยัง
กูบอกเขามอดไฟผุนแหม่
กูก็ว่าไม่เอื้อนกูน้ำมอดมอด
ส่วนผู้ที่ชนะนะครับ ตอนนี้อากาศมันร้อน เราจึงมอบพัดลมรุ่นใหม่ล่าสุดให้เช่นกันนะครับ สั่งตรงจากเมืองนอกมาเลย
โอ้โห
ของทุกอย่างมีจากนอกอย่างเดียว
คนละมือ คนละมือได้ยังหมด
ขอบคุณค่ะ
อ่าเอามาลูก
เขาคือได้พัดลมว่า
เจ้ามือหนึ่งข่อยมือหนึ่ง
ฟาด
เออ
ตามนั่นละ
เปลี่ยนกันเปิดตัว
อ้าว ขอบคุณนะครับที่มาร่วมรายการโอกาสหน้าเชิญใหม่นะจ๊ะคุณยาย จากบริษัทคำคุณศรีสุขจำกัดรวยทั้งทุ่งกับปุ๋ยรุ่งอรุณเครื่องดื่มสมบูรณ์ทีดิวแอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลก สบู่สมุนไพรออนเสือจีนต้องยิงอ่อนน้ำยาปรับผ้านุ่มฝ่ายลาย ส่งมอบความสุขจากบนเวทีมอบหน้าที่ให้กับพระเอกหนุ่มเสียงเจิดจรัสวัดศิวดลเชิญครับ
ถ้าพี่ก้าวกายล่วงเกิน เชิญให้น้องจงแช่ง ความรักรุนแรง น้ำมันแพงมาดับไฟ คุยกัน